ลแจ็คสัน
โอ้ Where you come from?
I'm from Korea.
ฮะ
Korea.
ฮะ
Korea.
ว่ายไมเคิลแจ็คสันจังไหนสิมาจากโคเรีย อันนั้นมาแจ็คสันหวังตัวนั้น
มื้อนี้ไมเคิลสิมาร้องเพลงสู่ฟัง
วายไมเคิลแจ็คสันสิมาร้องเพลงพร้อมคันว่ามาจากต่างประเทศใส่ร้องหนึ่งผลงานเพลงต่างประเทศสู่ฟังบ่กันนะ
แต่ว่า
ฮะ
ผู้ใดใส่สีในไมเคิล โอ้ย บักคือบักคือ
เออต้องเฮ็ดจังไดล่ะ
ขอโตแป๊บหนึ่ง
เออ
เปลี่ยนสุดก่อน
มีบ้านนี่ ไม่เคยทั้งไหนอีกบ่เคยเห็น ว้าว
มันต้องเปลี่ยนสุด
โอ้ป้าติโท
เมื่อนี้ สิมาร้องเพลงสู่ฟัง
โอ้ย โอ้ย ดากไม่ขึ้นจังไหนสมังงอนดีแท้
NON
แปลว่าหยัง
ซื้อมือกอง
โอ้ย
บลุมบุมบับจัว
เออ
โอ้ย แวกแวกแวก
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยุบไปยุบไป บ้า
เอ้า
ยุบไป
เออ
ยุบไปยุบไป ตะบะคุงน้ำเสบกอก
ฮะ
เสบกอกกันมันชุ่ม
เอา แม่มันนี่เต็มเพลงต่างประเทศไม่ว่าใส่ประกอบ
ไก่ยังสมตำ
เออ
กินกับบ่ได้ไก่บ่สุก
โอ้ย
จุบปะจุบปะ
อ่ะ
จุบปะ จุบปะจุบปะ
เออ
จุบปะ
เออ
จุบปะ
เออ
จุบปะปะ
โอ้ย
จุบปะ
ว้ายตบของเจ้าของกับพ่อไม่ต้องมาตบของไอ้ <laughs> ห้าขวบบ้างไง
ขอโทษหลายๆไม่เคินมือนี้
เออเออ เป็นหยัง
โอ้ยกุมใจกุมใจ
เอาไม่ขึ้นแจ็คสันกับมิกเรื่องกลุ้มใจปะเนี่ยกลุ้มใจเรื่องหยังเนาะ
กุมใจ
โอ้ย
กุมใจหลายมือนี้เมียบ่อยู่
เอา
มึงเล่นผู้เดียวซะเด้ออีหามึง
ผู้ใดล่ะเมียเจ้า
ชินจัง
สิ้นจังเมียไม่ขึ้นแจ็คสันติดเดี๋ยวนี้
แมนมันไปหาผัวมาอยู่ไต้หวันแล้ว
มีบ้านนี่
ช่วงนี้กิจการอยู่บ้านโอ้พอดีพอดี
เฮ็ดกิจการพร้อม
แมนมีคู่แข่งพอมันมาเปิดอยู่ข้างๆนะโอ้ย กลุ่มอกกลุ่มใจ
เออ บ่
มันเปิด24 ชั่วโมงพร้อม
ปาดร้านอีหยังล่ะคือเปิด24ชั่วโมงเด้อ
เซเว่นอีเลเวน
โอ้ เซเว่นอีเลฟเว่นเขากับเขาตลอด24ชั่วโมงนั่นล่ะแต่เจ้าเปิดร้านหยังสนะคนคือบ่เขา
ร้านขายโลงศพ
โอ้ย ร้านขายโลงศพผู้ใดสิไปอุดหนุนดูปานนั้น
เอา มันก็มาคือ24 ชั่วโมงคือเซเว่นตี
โอ้ยมันกับบ่คือแล้วเนาะผู้ใดสิตายดูตายนานปานนั้นจะเอายาเบียร์พี่น้องอยู่หน้าเวทีที่จังสิมีลูกค้า
เอาพี่น้องก็ไปอุดหนุนเบิ้ง
<laughs>
ร้านชื่อชินจังหีบลองชบ
เออ
ก็ไปอุดหนุนเดิงอยู่แถวนี้แหละให้ตาก
โอ้เปิดอยู่ให้ตากเนี่ยบ่
เมน
โอ้ย
กลุ่มอกกลุ่มใจลายคุณมูล
โอ้ย
ทะเลาะกับเมียทุกมือ
ม
มันีโจมาขายบ่ได้
บานเนี่ย อันเอาจังซี่ซะ เจ้าบ่ต้องกุมอกกุมใจข่อยมีทางออกให้เจ้า
จังได้
ไว้ บูชาเครื่องรางของขลังซะแล้วพี่น้อง
ว้าย
บูชานางกวักเนาะแม่เนาะในบ้านผู้ใดมีนางกวักยกมือแน่แล้ว ผู้ใดเปิดร้านค้าร้านขายเพิ่นก็มีนางกวักเนาะนางกวักนี่สรรพคุณเอาไปกวักเงินกวักคำกวักเงินหน้าเวทีจังสี่ก็ได้คือกัน
จังได้ บอเฮจักชีนี่คือหยังเอาเงินบ่
บ่เพิ่นสมมติว่าเป็นนางกวักเพิ่นบ่ได้เอิ้นลงไปเอาเงิน
บ่ เออแน่เออเอาเงินแน่
<laughs>
มาแต่ไกลเด้นี่โอ้ยบ่ได้มาไก
บ่เมื่อกี้เพิ่นเอิ้นเอาอยู่มึงใส่แว่นตาก็เลยบ่เห็น
ลๆ บ่
<laughs>
เอามาให้แน่เด้อค่ายเพลงบ่
ห้วยค่านางกวักบ่แพงมื้อนี่
พอได้
โอ้ยเอาน้ำ25,000
อันนี้ราคาปกติเราแม่นบ่
อันนี้ราคาคนอื่นเอาราคากันเองบ่
โอเคครับราคากันเองเท่าใด
ราคากันเอง50,000พอ นั่นเห็นบ่เพิ่นเอามาให้แล้วนั่นแจ็คสันเร็วๆ
วัน อิจุบา ชุบาชุบา ขอบคุณหลายๆเด้อคอยถือหวยเด้อ
ครับผม
มาแต่น้ำสม
โอ้
เอานั่งรถยังมา
แน่
สามล้อ โอ้ยให้เอาคืนซะเอาเสียดายค่าน้ำมัน ให้ค่าน้ำมันคืนเอาบ่
<laughs> ไม่เกิดแจ็คสันรู้ตนหอดผู้มาเบิงบ่เหนียว
โอ้ยแต่ผมก็ยังขี่เครื่องบินมาโอ้ย
ขี่เครื่องบินบ่ โอ้
เกาะรอเข้ามา
หาขวมึงไอ้สั่งประตกตายนะเนาะ
ไปเตรียมของไงเนี่ยเด้อข้าสันนะ
โอเคครับค่าคู่ค่าค่าย50,000เด้อเดี๋ยวข่อยสิเตรียมของไว้ให้ตั้ง
โอเคด่ากับเมียเสมอเลยโอ้ย
โอ้ ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อด้วยนะครับผมปันหมันปังปัง
เจอเธอครั้งแรก
ปาดน้ำสูบเนาะขอบคุณครับ
อายแอบมองใต้ กระโปรง เฮ็ดให้อายหลง
โอ้ย
ฮักเจ้าตั้งแต่วันนั้น
เอา
หรือฟ้าลิขิต ให้สองเฮานั้นได้เจอกัน
แม่นไผอีก
ให้สองเฮานาน กัน
โอ้ย
ก็จากลา
ห่วยเสียงอีหยังมันหันนี่
ขอบคุณครับ
ฮะ
เสียงอีหยังมันหันนี่
ฮะ
เสียงอีหยังมันหันนี่
โอ้เสียงจูบ
โอ้
โอ้ยมื่อนี้กูจะพามึงไปป่นตัว
เออคือแล้ว
พาไปป่นทองเห็นทองแบบล้านเปิดไม่เหลี่ยมภาพ
โอ้ยบ่แม่นสิฮื้อหรอบ่
ฮะอิหยังเกาะ
บ่แม่นสิฮื้อหรอบ่
มันก็สิคืออยู่นั่นแหละเนาะกูเห็นป้ายว่าล้านชิงจังหีบทองรับรองอีทองมีเป็นหีบ
เดี๋ยว
ฮะ
ซื้อมันคือหุ่นๆวะ
มึงเสียกูมึงเสียกู
หีบทอง
เออ
โอ้แม่นมาเนาะหัว
มึงเสียกูเห็นมากับตา นำกูมาไหม นำกูมาได้
มาอย่าง
ฮะ
พูดมาอย่างอ่ะ
กูบอกให้นำกูมา
โลเท ส เอา
ว่าพูดไอ้เนี่ยไหม
เออ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ
เออ
สำหรับใครที่พบเจอนาฬิกาคาซิโอนะครับผมเรือนสีเงินนะครับผมรุ่น LTB V005D 2B3 กรุณานำคืนเจ้าของด้วยนะครับขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่พบเห็นนาฬิกาคาซิโอ LTP รุ่น V005D 2B3 นะครับผมรุ่นเรือนสีเงินนะครับนำคืนเจ้าของด้วยนะครับผมหรือว่าใคร พบเจอนำมาแจ้งที่หน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณครับเอามวนต่อบานี่
อ่ะเสียยุซื้อไหนอ่ะ พี่นี่อ่อน
ฮะ
เสียยุซื้อไหน
เอาข่อยบ่รู้คันเสียเขาสิว่าเฮียตีห้าขวบคนเว้ย
ว่ามันนี่ฮือหรือเปล่า
คันข่อยหู้ข่อยก็เอามาขึ้นเพิ่นตัวเนาะ
ไป นำกูมากูจะพาไปปล้น
นี่แม่อุ้มไปบนปะ
ดีใจหลายพี่น้องมื่อนี้ได้มาพอพ่อแม่พี่น้องให้ตากันเนี่ย
เฮ้ย หยุด อย่าอยากยึกเลยอย่ายึกยัก
เอา
ปืนกระบอกนี่มันบ่เข้าไผออกไผ
เออ
ยิ่งหัวนี่สมองโพก
โอ้
ยิ่งหำอย่าหมอยกระจุยพกไปใส่พวกคนข้างหน้า
โอ้
มึงสิเอาหัวหรือให้เอาหำไว้
เอาหยังก่อ
มึงสิเอาหัวหรือสิเอาหำไว้
อันข่อยขอเอาหำไว้ซะเพราะว่ามันใหญ่โพดเอาหัวข่อยไปมันสมองหน่อยโพด
มีอย่างเอาไม่เบิด
อุ้ย
มันไหนตีมอมหันนี่
ฮะ
มันไหนตีมอ
เอาอันได้อยู่
เอามา
เสียวน้ำข่อยอยู่เตี๋ย
เอาเพื่อเอา
เอา
เอา
ส่วนนี้นูหาแทน
เมียมันนี่อันจงไว้ข่อยซื้อลูกชิ้นซะไอ้
เอามาสี่สิบบาท
40 บาทตีเอาสัตว์เอาแบ่งกันคนละเครื่องเนาะเอา
เอาสี่แล้วแม่
แป๊บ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 
เสียงอีก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ยังเยกบ้าเนี่ย เอา
ฮัลโหล ฮะ
ผู้ไหนผู้ไหน
พ่อใหญ่คอยตาย
โอ้ย
เอียงคอ
พ่อใหญ่คอยตาย
เอาแม่มาเนี่ยขอแสดงความเสียใจกับน้องสกายด้วยนะครับผมเอามัน พ่อใหญ่ตายตีลา
ว่าให้
ตายย้อนยาสู
ว่าให้
ตายย้อนยาสูบ
บ
โอ้ยห่างวายแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบอลนี่ละพิษภัยของยาสูบพี่น้องอย่าไปสูบเป็นเด็ดขาดบอกเลยว่าสูบเธอได้ซี่พิสันขนาดนั้นเห็นบอพิษภัยของยาสูบมัน
ว่าให้ว่าให้
หลายเรื่องขนาดไหน
เอียงก็แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อยาสูบรถแล้วเลยส้นที
เอา
โอ้หามเลย
กูว่ามันตก
สายยอดไม่ซื้อยาสูบ
โอ้โกรธแม่
โอ้ครับ
รถส้น
มึงเอ้ย
นี่แต่ว่า
กูก็นึกว่าสูบยาตายเสด็จที่แท้ไปซื้อยาสูบแล้วรถส้น
โอ้ยมาเหลือใจหลายแค่
โอ้ย อีผีมึง
นั่น